ฟังให้ดีนะ ท่านที่ดูไลฟ์สดนี้ ท่านกดแชร์ถือว่าท่านโชคดีได้เป็นสะพานบุญและตัวท่านก็จะได้เดินทางมาที่นี่ด้วย และเมื่อท่านมาถึงที่เนี่ย นะครับ มาได้ทุกอาชีพ ฟังนะ ทุกระดับ ทุกชนชั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินมามากมายหรือไม่มีเงินเลยก็มาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จได้ เพราะที่นี่การมาไหว้ขอพรแต่ละอย่าง ไม่มีการกำหนดค่าใช้จ่ายไม่มีการตั้งป้ายว่ามาไหว้เจ้าพ่อสำเร็จเจิมหน้าผากต้องหยอดตู้ร้อยเก้าเก้าหยอดตู้เก้าเก้าไม่มี นะฮะบนศาลเจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยเขาจะมีตู้บริจาคทำโรงเจโรงทานทั้งหลายเยอะแยะไปหมดคุณดูนะ บนศาลเจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยตามจุดต่างๆนะครับ จะมีตู้ นะครับตู้บริจาคเขาจะเอาไปสร้างโรงทานนะครับจะเอาไปสร้างโรงทานไปซื้อเครื่องมือนะครับถวาย เขาเรียกว่าโอ้โหซื้อหลายอย่างซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลซื้อที่ดงที่ดินถวายวัดซื้อที่ดินทำสาธารณประโยชน์เยอะแยะมากมายไม่มีการกำหนดค่าใช้จ่ายนะครับมาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จแล้วแต่กำลังศรัทธาคุณไหว้ขอพรเสร็จปุ๊บคุณอยากจะทำบุญคุณก็หยอดได้เลยตามความสะดวกหรือคุณไม่มีเงินเลยคุณก็บอกเจ้าพ่อสำเร็จได้ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าลูกสำเร็จจากที่ลูกได้มาขอพรจากเจ้าพ่อสำเร็จเดี๋ยวลูกจะเอา เงินตรงนี้มาร่วมทำบุญมาร่วมสร้างกุศลณศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้ด้วยนี่นะบอกไปเลยและเมื่อคุณเจิมหน้าผากเปิดดวงรับโชคจากเจ้าพ่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับเจิมเปิดหน้าผากอติเป็นอะไรเนี่ย ยืนนิ่งๆเฮียกำลังอธิบายตั้งแต่ตรงนู้นแล้วเฮียไม่มีสมาธิเลยเนี่ย อติยืนนิ่งๆเป็นไหมครับไหนลองยืนนิ่งๆทั้งหมดแถวต้องโอเค ท่านผู้ชมครับ อติอติเขาจะเป็นไกด์อยู่ที่นี่ อติเขาจะเป็นไกด์อยู่ที่นี่ครับใครมาทุกวันก็จะเจอนะครับเขาช่วยดูแลศาลเจ้าพ่อสำเร็จอยู่ตรงนี้วัยกำลังน่ารักนะครับ และเมื่อคุณเจิมหน้าผากเปิดดวงรับทรัพย์รับโชคเสร็จปุ๊บ ขอแนะนำทางด้านนี้ตอนนี้คนกำลังมากันเยอะแยะเขามาทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาดูนะครับตามมาดูสวัสดีครับ สวัสดีครับนะใครอยากจะฝากดวงนะฮะแก้ปีชงกับเจ้าพ่อสำเร็จก็มาได้นะครับเชิญได้ด้วยนะฮะอาตามมาทางด้านนี้ เจิมหน้าผากเปิดดวงรับทรัพย์รับโชคปิดทองนะองค์เจ้าพ่อสำเร็จเรียบร้อยแล้วมาทางด้านนี้ครับ ทางด้านนี้เขาจะมี นี่ครับ เจิมอักขระจีนบนฝ่ามือ เด็กก็เจิมได้ผู้ใหญ่ก็เจิมดีเจิมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนี่ฮะ จะมีท่านอาจารย์มาช่วยนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับท่านอาจารย์จะมาช่วยเจิม อักขระจีนบนฝ่ามือ นะครับรับทรัพย์รับโชคนะครับเจิมแล้วจะ ร่ำรวย เพราะว่าท่านจะมีกำลังใจในการที่จะไปต่อสู้นะครับกับการทำงานท่านจะมีพลังนะครับท่านก็จะทำอะไรราบรื่นนะครับ นี่ เจิมฝ่ามือนะครับอักขระจีนที่ฝ่ามือถ่ายไปใกล้ๆนี่นะครับจะมีจะมีท่านอาจารย์นะครับมาคอย ดูแลโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อนี่ฮะแฟนๆเราก็มาตามที่รีวิวด้วยขอบคุณมากครับผม มาช่วยกันนะฮะมาเป็นสะพานบุญอ่ะเจิมแล้วโชว์ฝ่ามือนิดนึงครับ นี่นะฮะอักขระจีนนะครับเมื่อเจิมแล้วมันจะเข้าสู่จิตใจของเราโดยปริยายไม่เกี่ยวว่าเจิมแล้วไปโดนน้ำอุ๊ย อักขระจีนโดนน้ำแล้ว ตัวหนังสือหาย ไม่เกี่ยวครับแค่เจิมทุกอย่างก็เข้าไปอยู่ในจิตใจอยู่ในตัวเราทั้งหมดแล้ว และใครดูอยู่ แล้วแต่ท่านจะศรัทธามากศรัทธาน้อยเราพูดกันตรงๆนะ ตอนนี้โลกโซเชียลมันไปไปกว้างไกลส่วนผมมาที่นี่ผมทำแล้วผมมีความสุขผมมาร่วมเป็นสะพานบุญตรงนี้และที่นี่เขาไม่มีกำหนดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับใครดูอยู่นะครับที่นี่ไม่มีกำหนดค่าใช้จ่ายอะไรใครดูอยู่ถ้าจะเห็นตู้ต่างๆเขาไปสร้างอะไรบ้างไปทำโรงทานนะฮะไปซื้อที่ดินเพื่อการกุศลต่างๆและเนี่ยใกล้ใกล้จะตรุษจีนแล้วครับใกล้จะตรุษจีนแล้วนะครับใกล้จะตรุษจีนแล้ว นี่ ตามมานะครับอย่าลืมนะครับเจิมหน้าผากเปิดดวงแล้วนะครับเจิมหน้าผากเปิดดวงกับเจ้าพ่อสำเร็จแล้วอย่าลืมมาเจิมอักขระจีนบนฝ่ามือรับทรัพย์รับโชคกันที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านอ่า แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับตอนนี้ก็ คนก็มากันเรื่อยๆครับคนก็หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนี่ อันนี้เขาแก้ปีชงครับ ทำแล้วสบายใจครับอะไรที่ทำแล้วสบายใจทำได้เลยครับ นะฮะปีนี้เขาบอกปีชงมีปีมะโรงปีจอปีฉลูปีมะแมมาฝากดวงกับเจ้าพ่อสำเร็จแก้ปีชงได้นะครับที่นี่ครบเครื่องนะครับโดยที่ไม่มีกำหนดค่าใช้จ่ายขอย้ำนะที่นี่เขาไม่กำหนดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาท่านมีเงินไม่มีเงินทุกอาชีพทุกระดับทุกชนชั้นมาได้หมดนะครับมาได้หมดนี่เขามีพิธีแก้ปีชงด้วยนะครับ นะฝากดวงกับเจ้าพ่อสำเร็จนะฮะ นี่ แล้วก็วันนี้ นะครับ ปฏิทินยังมีแจกอยู่อีก หลายอันเลยนะครับ ปฏิทินยังมีแจกอยู่อีกหลายหลายอันเลยมีเป็นหมื่นมีเป็นหมื่นชิ้นนะครับปฏิทินนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าปฏิทินเป็นยังไงนี่ ออกประตูนี้สัญลักษณ์เขาเขียนว่าโชคดีครับ อักขระจีนสองตัวนี้ภาษาจีนสองตัวนี้หมายถึงโชคดี แล้วเมื่อท่านออกมาแล้วตีกลองเก้าครั้งนะครับเพื่อสร้างสิริมงคล นะครับตีกลองเก้าครั้ง ไม้กลองหายไปไหน เดี๋ยวหาไม้ก่อนอติหาไม้อีกอันไปไหนเนี่ยอยู่ในนั้นแน่เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาไม้ก่อนนะ ใครดูอยู่ฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับฝากกดแชร์นะครับ ไม่เป็นไรอันเดียวก็ได้ นะครับ ใครออกจากประตูนี้มาแล้วนะฮะ ขอพรจากเจ้าพ่อสำเร็จเรียบร้อยเจิมอักขระจีนบนฝ่ามือฝากดวงแก้ปีชงต่างๆเสร็จเรียบร้อย ตีกลองเก้าครั้งเอาฤกษ์เอาชัยแบบนี้นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตีเก้าครั้งแบบนี้จริงๆมีไม้อีกอันหนึ่งไม่รู้ไปไหน ตีเก้าครั้งแบบนี้เอาฤกษ์เอาชัยนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ตีระฆัง สามครั้งเพื่อเสริมบารมีนะครับ ตีเก้าครั้งเมตตามหานิยม ตีเท่าอายุนะครับสะเดาะเคราะห์ตัวเองวันนี้ผมจะ ตีเก้าครั้งนะครับอยากมีเมตตามหานิยมนะฮะตีเก้าครั้งเมตตามหานิยมอติจะตีกี่ครั้งครับ
สองครั้ง
สองครั้งอ้าวในป้ายไม่มี ในป้ายมีแต่ตีสามครั้งเสริมบารมี ตีเก้าครั้งเมตตามหานิยมตีเท่าอายุสะเดาะเคราะห์ตัวเองอติจะตีกี่ครั้งครับ อติจะตีสามครั้งเสริมบารมีโอเค อาติตีสามนะเฮียตีเก้านะ นะครับตีเก้าครั้งเมตตามหานิยมสามครั้งเสริมบารมีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า อติตีเกินสามแล้วนะเนี่ย อติจะตีกี่ทีครับ อ้าวไปเก้าแล้วโอเคนะ คือผมจะบอกอย่างนี้ครับ ท่านที่เคยดูรีวิวอะไรประเภทนี้มานะครับ อาจจะดูวิชาการแต่ของผม ผมรีวิวในฐานะคนที่มาแล้วได้อะไรกลับไปหลายต่อหลายครั้ง ผมไม่ได้รีวิวแบบพิธีกรรายการนะครับ นี่ฮะประชาชนเขาก็จะหลั่งไหลมากันทั้งวันแบบนี้ นะครับผมรีวิวแบบสดๆแบบชาวบ้าน รีวิวแบบมุมของชาวบ้านที่ไม่รู้เลยว่ามาแล้วได้อะไรมาแล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่นี่ให้ดูนี่ เดินไปทางนู้นนะตากล้องครับอ่าไปทางนู้นนะครับ มีดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ หยอดตู้ได้ตามกำลังศรัทธานะฮะไม่มีกำหนดนะครับไม่มีกำหนดค่าใช้จ่ายใดๆ มาขอพรจากเจ้าพ่อสำเร็จสามารถหยอดตู้ได้ นะครับ นะมีธูปมีแผ่นทองมีดอกไม้นะครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย นะครับขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมด้วยแล้วก็อีกที่หนึ่งเขาเรียกว่าที่เปิดดวง นะครับขอ พรจากเทวดาฟ้าดินตรงนี้ฮะ มาทางนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะไล่ขึ้นมาใหม่แต่วันนี้เราจะ พูดจากข้างบนลงไปข้างล่างและเดี๋ยวเราจะไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นะครับอ่า ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าที่ขอเปิดดวงจากเทวดาฟ้าดินองค์เทพเทวดาทั้งหลาย คุณจุดธูปสามดอกนะครับจุดธูปสามดอกเขามีธูปตรงนี้จุดธูปสามดอกแล้วก็มายืนตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ขอแบบสไตล์คุณเลยนะครับ